กระจังหน้า Signature Wing นะครับทำให้รถมีความหรูหรามาก ตะแกรงเป็นสีเทา two-tone นะครับ แล้วก็โลโก้ Mazda อยู่ตรงกลางนั่นเอง ฝาครอบปิดเพลาไว้ แล้วก็โลโก้ Mazda จะไม่เห็นหัวน็อตนะครับ นี่ blind spot มีให้ RCTA มีให้นะครับ เป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูง กล้องหลังมีให้มือจับเป็นโครเมียม รับสายวางสาย สั่งการด้วยเสียงนะครับอันนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียง stop เสียง แอร์ cruise control มีให้ แอร์ตอนหลังมีให้ เข็มขัดนิรภัยทุกตำแหน่ง หมอนวางศีรษะมีให้ทุกตำแหน่ง ครับ สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่าน ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูม มาสด้าทีทีศรีสะเกษวันนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีนะครับ มาสอน SC นะครับ อยู่ที่สาขากันทรลักษ์ด้วยได้โอกาสนะครับ มาถ่ายคลิปเลยนะเขาก็คือนะครับ Mazda BT 50 นะครับคันนี้ DBL 1.9 รุ่น SP นั่นเอง เดี๋ยวเราไปรับชมตัวรถกันเลย ไป
Growing up ain't easy. Too many things to do weekly. Too many thoughts to think deeply. Too many thoughts to be sleeping, yeah. Oh my God, I'm not eating. I feel so empty, I'm receding. And all of my friends are misleading. All of these posts and the lives they're leading, yeah. Oh, no way, I ain't gonna stand for this today. I'ma keep my head down, I'm okay. I don't wanna listen to a word they say. And we all know fear is a slogan, yeah. And we all feel broken, yeah. And we all outspoken. Need someone who could just go. Sometimes I struggle in this place. Been in circles several days, never knowing the right way, yeah. Sometimes I struggle in this place. People look the other way, and we all deal with our pain.
สวัสดีคนดูอีกรอบครับ วันนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีก็มาสอน SC นะครับ อยู่สาขากันทรลักษ์นั่นเองนะครับวันนี้เป็นสาขาใหม่นะครับ มาเปิดโชว์รูมนะครับ จะติดกับถนนใหญ่นะครับ สาขานี้นี่ Mazda BT 50 คันนี้นะครับ เป็นรุ่น 4 ประตู 1.9 รุ่น SP เกียร์แมนนวลนั่นเองเปิดไฟส่องสว่างกันทีเดียวนะครับ การออกแบบก็เป็นแบบ Kodo design นะครับ กระจังหน้า Signature Wing นะครับทำให้รถมีความหรูหรามาก ตะแกรงเป็นสีเทา two-tone นะครับ แล้วก็โลโก้ Mazda อยู่ตรงกลางนั่นเอง เกรด SP นะครับ ก็จะได้เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ8ตำแหน่ง การวางตำแหน่งเซ็นเซอร์จะเป็นแบบนี้ นะครับ ออปชั่นนี่จัดเต็ม รุ่น SP นะครับ มาดูกัน ล้อแม็ก ขนาด 18 นิ้ว นะครับ สีเงินแล้วก็ตรงด้านข้างจะเป็นสีดำนะครับทำให้รถมีความสปอร์ตมาก ฝาครอบปิดเพลาไว้แล้วก็โลโก้มาด้า จะไม่เห็นหัวน็อตนะครับ ล้อหน้าเป็นดิสเบรก ขนาด 17 นิ้วนะครับ คาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่พร้อมครีบระบายความร้อน ระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ ของ Mazda เรานะครับ จะเป็นแบบ double wishbone นะครับ ปีกนกอิสระ 2 ชั้น คอยสปริงและเหล็กกันโคลง เหล็กกันโคลงนะครับ จะทำให้รถมีเสถียรภาพในการทรงตัว บันไดข้างนะครับ ถูกติดตั้งจากโรงงานนะครับ สีเงินพื้นสีดำ ทำให้รถมีความสปอร์ตมากๆเลย นี่ กระจกโครเมียม นะครับ ด้านบน ไฟเลี้ยวแบบ multi-reflector พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า อัตโนมัติ ไม้ปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบ built-in นะครับรุ่น SP หัวฉีดจะถูกติดตั้งกับไม้ปัดน้ำฝนเลยทำให้ฉีดได้กว้าง แล้วก็ไม่บดบังทัศนวิสัยนะครับ รถจะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ่ายตอนเย็น ระบบล็อกประตูเป็นแบบล็อกกับไม่ล็อกอยู่แล้วนะครับ เมื่อความเร็วเกิน 25 ก็จะล็อกให้อัตโนมัติ smart key มีให้ นี่3 เมตรกด smart key ได้เลย อันนี้เป็นโครเมียม นี่ blind spot มีให้ RCTA มีให้นะครับ เป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูง ของ Mazda เกรด SP นะครับ ก็จะมีราวหลังคาแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น S จะไม่มี ได้มาจากโรงงานเลยนะครับ ล้อหลังเป็นดรัมเบรกขนาด 15 นิ้ว ล้อแม็กก็เหมือนกันนะครับ ยาง Bridgestone นี่ขนาดยาง 265/60 R18 110 รหัส S นี่ ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ รถมาด้าเรา เนาะ ก็จะมีคำว่า HI-RACER เครื่องยนต์ 1.9 นะครับคันนี้ 3.0 นี่ไม่มีแล้ว หาไม่ได้นะครับ กันชนท้ายถูกติดตั้งจากโรงงาน สีเงินตรงนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเซ็นเซอร์ ในกันชนท้ายแล้วก็ จะมีเรดาร์นะครับฝังอยู่ด้านใน2ตัว ไฟสปอร์ต RCTA จะใช้เรดาร์2ตัวนี้ตรวจจับนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสะท้อน เป็นแบบสะท้อนนะครับ สวยงามเหมือนกัน ไฟ เลี้ยวกระพริบอยู่ตอนนี้ สีเหลืองอำพันฟอนต์ BT 50 กล้องหลังมีให้มือจับเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็โลโก้ Mazda นั่นเองซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda นะครับ สวยงามนะครับ ราคา 859,000 บาท เหลือน้อยแล้วนะครับ ซื้อรถได้ระดับตัวท็อปเลยราคาไม่ถึงล้าน ถ้าเป็นราคาเก่าเขาจะอยู่ที่ 1,012,000 บาท เกรด FP นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันหน่อยครับเป็นแบบไหน เข้ามาด้านในก็ เหมือนกันนะครับกับผมที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ตัวนี้จะเป็น สีน้ำตาลได้สีเทานะครับ เป็นบุหนังนะครับตัวนี้ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าอยู่แล้ว นี่เป็นโครเมียม มือจับ นี่ เป็นเบาะหนังนะครับมีปีกอบกระชับ แบบนี้ สวยงามนะครับพรีเมียมมาก ปรับไฟฟ้านะครับเรื่องของตัวท็อปเนาะ ปรับไฟฟ้า นี่ด้านในเป็นแบบไหน นี่ ไปดูกัน พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับปรับได้ 4ทิศทางนั่นเองนะครับ นี่ เก็บได้เงียบเลยนะครับ รับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงนะครับอันนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียง stop เสียง แต่ cruise control มีให้ นี่ หน้าจอ MID เป็นแบบดิจิตอลแบบนี้ นะครับ จอ 9 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้แล้วก็สะท้อนหน้าจอได้ แอร์อัตโนมัตินะครับสวยงามน่า Hill Descent Control มีให้ Parking Sensor ตรงนี้นะครับปิดได้ เกียร์ manual 6 speed น่านี่คือระบบเกียร์ แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำที่พักแขนตรงนี้ นี่ มีให้ ล็อกเกอร์จะมีอยู่2ตำแหน่งนะครับตรงนี้ล็อกเกอร์ด้านบนแล้วก็ล็อกเกอร์ด้านล่างเนาะ บุหนัง ลำโพงแบบ surround sound นะครับ ด้านบนมีให้นะ แอร์ตอนหลังมีให้ นะครับขอ มีให้ นี่ ตัวนี้จะเป็น ที่พักแขนวางแก้วน้ำได้ นะครับ วางแก้วน้ำได้ เข็มขัดนิรภัยทุกตำแหน่งหมอนวางศีรษะมีให้ทุกตำแหน่ง นะครับ พับเบาะก็ดึงเชือกตรงนี้ ขึ้นมา ครับ จะมีแม่แรงกับชุดประแจให้นะครับ อยู่หลังเบาะเนาะ กว้างขวางนะครับลำโพงแบบ surround sound เพดานเป็นสีดำนะครับรุ่น SP มือจับตรงนี้ก็เป็นสีดำเช่นเดียวกัน ทำให้รถนี้มีความสปอร์ตมาก เนาะ เรามาดูในส่วนของระบบความปลอดภัยกันหน่อยนะครับ ออปชั่นนะครับ Airbag รวมม่านนิรภัยนะครับ มีให้ 6 ตำแหน่ง Dynamic Stability Control นะครับ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถมีมาให้ Traction Control System ป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถลมีมาให้ Hill Run Assist นะครับ ช่วยออกตัวในทางลาดชันมีมาให้ Hill Descent Control ควบคุมความเร็วรถขณะลงทางลาดชันนะครับ มีมาให้ ระบบป้องกันล้อล็อก ABS พร้อมระบบกระจายยางเบรก EBD และเสริมยางเบรก BA มีมาให้เช่นเดียวกัน แล้วก็ไฟฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับ เมื่อเบรกรถกระทันหัน Emergency Signal System มีมาให้ อันนี้เป็นเพียงระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐาน ในส่วนระบบความปลอดภัยขั้นสูง ก็จะมีระบบ Advanced Blind Spot Monitoring นะครับ เตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนั่นเอง แล้วก็ RCTA นะครับ Rear Cross Traffic Alert เตือนขณะถอยออกจากซองนะครับ ตอนเราถอยออกจากซองนะครับ ก็เหมือนมีคนมาช่วยโบกให้เรานะครับ เป็นระบบความปลอดภัยนะครับ มีรถสวนมา เขาก็จะแจ้งเตือนที่กระจกมองข้าง หรือส่งสัญญาณเตือนนะครับ Blind Spot จะไม่มีเสียง แต่ว่า RCTA นี่จะมีเสียงเตือนนะครับ อันนี้คือความปลอดภัยของมาด้าเรา เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ นี่เลยฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าจอดอยู่ข้างทาง เขาจะมาในเครื่องยนต์นะครับ รหัส RZ4E-TC Double Overhead Camshaft แถวเรียง 4 สูบ 16 วาล์ว VGS Turbo และ Intercooler ขนาดเครื่องยนต์ 1.9 ลิตร ให้แรงม้าสูงสุดม้า 150 ตัวที่ 3,600 รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร ที่ 1,800 รอบลากยาวแบบ flat torque ถึง 2,600 รอบต่อนาที ระบบการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นแบบ Common Rail Direct Injection อัตราสิ้นเปลืองนะครับจะอยู่ที่ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตร ขนาดเครื่องยนต์ 1.9 ข้อดีของเขานะครับก็คือภาษีนี่ถูกมากเลย อันนี้เป็นข้อดีของเขา ครับเป็นไงครับกับ Mazda BT-50 คันนี้นะครับ ออปชั่นนะครับจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลย วาจาใดที่กล่าวไปไม่ถูกต้อง วาจาใดที่กล่าวไปไม่สุภาพนะครับบ่าวธงเมืองศรีก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ